คุณโรมรังสิมันต์โรมขุนพลสีส้ม
ค่ะทำงานอย่างแข็งขันเหมือนเดิม
ได้โพสต์วิจารณ์เรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดที่ชายแดนดังต่อไปนี้ครับ
สั้นๆนะคะกัมพูชากำลังใช้ทุ่นระเบิดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ให้กลับมาที่ความขัดแย้งตามแนวชายแดนอีกครั้งนี่เขาตั้งประเด็นแบบนี้ไว้เลย
เขาตั้งประเด็นไปดู ย่อหน้าที่3เลยดีกว่า
เอาสรุปโดยรวมเนี่ยรังสิมันต์โรมเขาบอกเขาเชื่อว่าการกระทำของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นความพยายามที่ต้องการเบี่ยงเบนความสนใจเรื่องของสแกมเมอร์ให้มาเป็นเรื่องของความขัดแย้งตามแนวชายแดนเพราะเมื่อหนึ่งในข้อตกลงการเจรจาสันติภาพก็มีเรื่องการปราบปรามการหลอกลวงแล้วก็เรื่องสแกมเมอร์ด้วยซึ่งจะส่งผลเสียหายต่อแหล่งรายได้หลักของกัมพูชาและภาพลักษณ์ของกัมพูชาด้วย
โอเค ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่คุณรังสิมันต์โรม
สสบัญชีรายชื่อนะคะพรรคประชาชนแล้วก็ประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโรม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่หมาแก่พี่แมวสาวครับ
คุณโรมทำไมจึงฟันธงว่าปฏิบัติการ เข้ามาวางทุ่นระเบิดครั้งนี้มันเป็นเรื่องเบี่ยงเบนความสนใจโดยมีเรื่องสแกมเมอร์เป็น agenda นำทำไมวิเคราะห์ดังนั้นครับ
ค่ะมีข้อมูลอะไรคะเชิญค่ะ
ครับก็มี2เหตุผลหลักๆนะครับ เหตุผลที่1นะครับ คือ ถ้าข้อมูลนะครับที่ มีการเผยแพร่ออกมาว่า ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปฏิบัติการนะครับของทางฝ่ายทหารของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับถ้าข้อมูลนี้เป็นความจริงนะครับก็แสดงว่าการวางทุ่นระเบิดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่
ครับ ครับ
ที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วถามว่าในขณะที่สถานการณ์มันก็โทนดาวนะครับปัญหาตามแนวชายแดนมันโทนดาวเนี่ยการวางทุ่นระเบิดดังกล่าวเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยสำหรับผมนี่มันมีแค่กรณีเดียว
ครับ
นั่นก็คือทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ย คงจะประเมินว่าถ้ามีการ ดำเนินการปฏิบัติการในลักษณะเช่นนี้นะครับมันจะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองไทยนะครับ
ครับ
มีความเคลื่อนไหวอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาติดตามข่าวสารบ้านเมืองไทยเนี่ยอยู่อย่างแน่นอนนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเราต้องยอมรับว่าซึ่งนำมาสู่เหตุผลที่สอง
ครับ
ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสิ่งที่มันรุมเร้ากัมพูชานะครับมาโดยตลอดก็คือเรื่องปัญหาสแกมเมอร์ที่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับแต่ว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยก็พยายามเอาจริงเอาจังนะครับกับเรื่องนี้
ครับ ครับ
แล้วปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยนะครับเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญนะครับของกัมพูชาอย่างมากนะครับที่หมาแก่ที่แมวสาวทราบไหมครับว่า
ครับ ครับ
60% ของ GDP กัมพูชาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาจากสแกมเมอร์นะฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย
รายได้จากสแกมเมอร์เป็นหลัก
ครับ
เป็นหลักเลยฮะดังนั้นเนี่ยตราบใดที่
<laughs>
ถ้าทั่วโลกยังเอาจริงเอาจังแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อหม้อข้าวนะครับของ
ครับ
ค่ะ
ชนชั้นนำกัมพูชาแน่นอน
อืมอืม
แล้วล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะมีเหตุการณ์ ทุ่นระเบิดเนี่ยก็มีการไปออกหมายจับอีกนะครับนั่นก็คือรียงพัฒน์นะฮะดังนั้นเนี่ยมันต้องยอมรับว่าสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของกัมพูชาเนี่ยเขาต้องการที่จะทำให้ประเทศไทยนะครับไม่ได้มาสนใจเรื่องนี้
ครับ ครับ
แน่นอนว่า
ครับ
มันจะหยุดการปราบสแกมเมอร์ได้ไหมนะครับ
ครับ
มันก็คงจะหยุดไม่ได้จากประเทศต่างๆทั่วโลกนะฮะ
ครับ
แต่ประเทศไทยเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับถ้าประเทศไทยไม่ได้เป็นสวรรค์ของการฟอกเงินแล้ว ถ้าประเทศไทยนะครับไม่ได้เป็นที่ที่ทำให้คนกัมพูชาโดยเฉพาะพวกที่ เป็นเจ้าของสแกมเมอร์หรือไปเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เข้ามาได้เนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับกัมพูชานะครับ
ครับครับ ครับ โอเคครับครับ